ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ผจญภัยในโลกแห่งหินนะคะ และวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 2 แล้ว เรามาอัพคลิปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า เราอะอยากให้พลังมันถึงขั้นที่สามารถสู้บอสได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ถึงนะคะ ต้องอัพอีก ให้เป็นส่วนหัวส่วนตัวอย่างละ 18 นะคะ ถึงจะไปสู้กับบอสได้นั่นเอง เพราะว่าขาดอีกแค่ 6 นะคะ พลังของเรา ตอนนี้พลังรวมก็อยู่ที่ 74 นะคะ นั่นแหละ เราก็เลยยังไม่ผ่านขั้นที่ 3 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็เลยได้อัพคลิปช้าเลย เพราะว่าคำนวณเวลาผิดพลาดแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยได้กดเล่นด้วยนะคะ ส่วนอันดับ community ของเรา มีแค่ 3 ตัวนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมไม่ค่อยได้กดนะคะ แต่ก็ยังสามารถติด top 500 ได้ เราคิดว่าเราน่าจะติด top 500 อยู่นะ อีเวนต์นี้เนี่ย เราต้องได้กรอบแน่ๆเลย แล้วก็ ตอนนี้ Rarity ของเราก็นั่นแหละเนาะ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ บ้าน Rarity อยู่ไหน นี่นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วเป็นขั้นที่ 1 นะคะ ชุดขั้นที่ 1 สวยมาก เราชอบขั้นที่ 1 ที่สุดละ แต่ขั้นที่ 2 ก็จะมีแบบติดกิฟต์ขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีกระเป๋าสะพายนะคะ แต่ว่าเรายังอัพไม่ได้ต้องรอให้ถึงเลเวล 33 ก่อน นะคะ อันนี้ก็ของตกแต่งที่วางไปเมื่อวานก็ยังมีแค่นี้ แล้วก็โพนี่อะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยของเรานะคะ ความเคลื่อนไหวในวันที่ 2 นี้ เราก็คิดว่าน่าจะผ่านขั้นที่ 3 ในคืนนี้แหละ แล้วก็ได้ของรางวัลไป เราก็จะไปตั้งไว้ตรงที่เราเคลียร์ถนน ที่เคลียร์ถนนเมื่อวานนะคะ ส่วนอันดับ ในแรงค์นะคะ เราใช้เพชรไปทั้งหมด 30 เม็ด เพื่อที่จะ ไต่แรงให้ขึ้นมาอยู่ท็อป100นะคะ ตอนนี้ก็ตกลงมาอยู่ที่อันดับ 69 แล้ว ตอนแรกอยู่อันดับ 50 นะคะ เรากดเล่น ไม่บ่อย มันก็เลยไม่ติดท็อป100ในวันศุกร์นะคะ เราก็เลยคิดว่าตื่นมาวันเสาร์ เราจะมาเล่นครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้เพชรซื้อพลังเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นไปตามคาดก็ยังสามารถติดท็อป100รักษาอันดับไว้ได้อยู่นะคะ โพนี่โปโลใจเย็นก็จะได้เป็นของเราในวันจันทร์นั่นเอง และก็วันนี้มีโพนี่มาลดราคา ใช่ไหมทุกคนเป็น ใครนะ คุ้นๆน้องชายโอเซลลัสนะคะ เป็นครอบครัวโอเซลลัส โอเซลลัส แม่ของโอเซลลัส แล้วก็โอเซลลัสเอง ในราคา 315 เพชรนะคะ ลดไป 30% ใครมีเพชรพอจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะ แต่ว่าเรายังเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ซื้อ เราจะเก็บเพชรไปซื้อ ร้านค้าหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราไม่สามารถติด top 100ได้เราอาจจะใช้เพชรไปซื้อผู้ช่วยในการไต่ rank community นั่นเองนะคะ และคลิปวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ดูเท่านี้ว่า วันที่2นะคะ พลังของเรานะคะ อุปกรณ์ฮีโร่ก็อยู่ที่ 17 นะคะ ทั้งส่วนหัวและส่วนตัวพลังรวมก็ 74 พลังที่แนะนำอยู่ที่ 80 เชื่อว่าเพื่อนๆสายฟรีหลายคนผ่านขั้นที่ 3 แล้วก็เริ่มเล่นขั้นที่ 4 กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปนะคะทุกคน เพราะว่าอีเวนต์นี้เราไม่เทแน่นอน รางวัลก็เป็นโพนี่ที่สามารถขุดเพชรได้ด้วยเนาะ ใครจะอยากพลาดใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ โพนี่ที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ กำลังขุดเพชรอยู่นะคะ เหลือเวลาอีก 2 ชั่วโมง 5 นาที เราก็จะได้เพชร 1 เม็ดนะคะ จาก โพนี่ตัวนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลานานมากตั้ง 12 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้เพชรมา 1 เม็ด ก็ไม่เป็นไรมาช่วยกันดีกว่า ไม่มีใครมาช่วยหาเพชรเลยใช่ไหม มีทั้งร้านค้าและมีโพนี่ในการช่วยหาเพชรมันก็ดีอยู่นะคะ ส่วนอันดับส่วนเป้าหมายนะคะ เราก็เก็บครบ 120 แล้ววันนี้เราก็สะสมไปที่ 1,703 นะคะ เหลืออีก 200 กว่าแต้ม เราก็จะไปแลกคลังแสงคริสตัลตามที่ตั้งใจไว้ได้นะคะ ก็ต้องเล่นอีกประมาณ 2-3 วันเนาะ ถึงจะได้แต้มมาครบนะคะ โอเค คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ และเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย